คลิปนี้ BOO planet จะพาไปรู้จักกับ KP Slow Bar นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ Slow Bar ลึกแต่ไม่ลับอยู่ริมคลองนะครับ บรรยากาศ น่านั่งชิลๆ slow life นะครับ แล้วก็ดริปกาแฟดื่มกันนะครับ เหมือนอยู่ที่สวนหลังบ้านริมคลอง อยู่ที่ฝั่งธนนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่สำคัญราคาถูกด้วย สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet จะไป KP Slow Bar นะครับ เมื่อกี้เห็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วนะครับ ตั้งอยู่ริมคลองบางขุนเทียนนะครับ เข้าทางถนนสุขสวัสดิ์ซอย 2 นะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ เข้าซอย 14 ก็ได้ ซอย 2 ก็ที่ข้างหน้าเป็นตลาดอินดี้นะครับ ร้านมีที่จอดนะครับ ถ้าใครนำรถยนต์มาก็ขับเข้าไปจอดที่ร้านได้เลยนะครับ ถนนก็ รถยนต์เข้าได้แต่มันจะหลายเลี้ยวหน่อยนะครับ จาก หน้าปากซอยก็ประมาณเกือบ 2 กิโล ถ้าคนไม่ใช่แถวนี้ก็อาจจะงงๆหน่อย ก็เปิด GPS ตามพิกัดที่เขาปักหมุดไว้นะครับ ผมก็เข้าไปทางสุขสวัสดิ์ซอย 2 นะครับ แล้วก็สามารถเข้าทางซอยสุขสวัสดิ์ 14 หรือทางพระราม 2 เข้าทางซอย 18 ก็ได้นะครับ ข้อมูลของร้านเนี่ยผมก็เคยอ่านคร่าวๆมาจากเพจคนฝั่งธนแล้วก็เพจรักคลองฝั่งธนนะครับ เหมือนจะเปิดเสาร์อาทิตย์แต่มาเนี่ยวันเสาร์ดูเหมือนจะปิดหรือเปล่า ก็เลยโทรศัพท์ไปนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าเปิดประตูเข้ามาได้เลยนะครับ Exclusive แต่อย่าไปเปิดผิดบ้านนะครับ จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีที่จอดรถได้หลายคันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพนักงานตัวเล็กๆนะครับ น้องหมาอีก 3-4 ตัวนะครับ ก็ ไม่ดุนะ ก็คือเป็นบ้านอยู่อาศัยแล้วร้านกาแฟเนี่ยอยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งติดกับคลองบางขุนเทียน ร้านเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ อนาคตก็จะต่อเติมมาทางด้านหน้าบ้าน นี่เดินเข้าไปทาง ซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะถึงสวนหลังบ้านที่ติดกับคลองบางขุนเทียน ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับ จะมีคลองดาวคะนองด้วย แล้วก็ คนฝั่งธนเนี่ยยังใช้เรือกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะมีลูกค้าที่มาทางเรือ บางทีก็จะมีเป็นทัวร์เป็นทริปเรือนะครับ ทางร้านก็ทำนะครับ มาทางหน้าบ้านทางถนนก็จะเป็นกลุ่มจักรยานหรือว่าแนวสายเดิน Wanderlust แบบช่องเราแบบนี้ก็มีนะครับ ราคาถูกมากนะครับ จะเห็นว่า 30-40 ก็มีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ ขนมปังเนี่ยมันจะมีตัว signature หลายตัวนะครับ ตัว homemade อะไรเดี๋ยวจะลิงก์ เพจของร้านไปชมกันได้นะครับ แล้วก็มีเมนูอาหารจานเดียวด้วยนะครับ ก็มานั่งยาวๆกันได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับถ่ายจากคลองเข้าไปในบ้านนะครับ ก็ บรรยากาศ slow life นะครับ จะมานั่ง chill out แน่นอนว่าเรามาร้านแบบ สโลว์บาร์ เนี่ยจะต้องดื่มกาแฟดริปใช่ไหมฮะ หลายคนชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ไปเที่ยวบางคนเนี่ยพกอุปกรณ์ไปครบชุดเลยนะครับ นั่งตามดอยขอให้มีน้ำร้อนเนี่ยดริปกาแฟกันชิลๆนะครับ ทั้ง บรรยากาศ ของสถานที่แล้วก็รสชาติของกาแฟนะ ใครชอบแบบนี้เนี่ยมาร้านนี้เนี่ยเหมาะเลยนะครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองมาก ส่วนผมเนี่ยเป็นสาย speed bar นะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> อะไรกับเรื่องดริปกาแฟนะครับ ก็นั่งสบายๆรอดื่มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่พีเจ้าของร้านจะมา service ให้ <laughs>
ตอนนี้คือเรา blooming ให้มันคายก๊าซออกมาก่อน ประมาณ 30 วิ สังเกตว่ามันจะมีฟอง เป็นก๊าซ ประมาณ 30 วินะครับ โอเค blooming เสร็จแล้วเราก็ เทรอบที่สอง รอบที่สองนี่คือเราจะดึงความเปรี้ยวออกมาก่อน เทไปประมาณ 120 มิลลิลิตร แล้วก็หยุดแป๊บหนึ่ง รอจนถึง 1 นาทีกว่าๆประมาณ 1 นาทีครึ่งเดี๋ยวจะเทรอบที่ 3
รอบที่สามเหรอ
ครับผมรอบที่ 3เมื่อกี้รอบแรกคือ blooming คายก๊าซ
อืม
รอบ 2 ดึงความเปรี้ยว
รอบสองดึงความเปรี้ยว
รอบ 3จะดึงความหวาน
อ๋อ
แล้ว 1 นาที
รอบสามดึงความหวาน
นาทีครึ่งเราก็จะเทรอบ 3 1 2 3รอบ 3รอบ 3นี้เราดึงความหวานและดึงความหวานออกมา เทไปจนถึงปริมาตร 200 อันนี้สูตรพี่เองเนาะไม่ได้ไปอิงอะไรใครมากสูตรของเราเอง
อ๋อสูตรของพี่เองใช่ไหม
เท่าที่เราชงว่าเราชอบ ตอนนี้เราให้มันดึงความหวานขึ้นมา
อืม อ๋อมันจะมีเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมเวลานี้เนี่ยมันเดินอยู่ตรงนี้
อืม
ประมาณ2 นาที 20 วิเราจะรอบสุดท้าย โอเค 3 2 1รอบสุดท้ายแล้ว ดึงความขม
ดึงความขม
หรือเรียกว่า body ของมัน
บอดี้
เทไปจนถึง250 มิลแล้วก็พอ โอเคทีนี้ก็ถึง 3 นาทีแล้วก็พอ drip ตามสูตรหลักการก็คืออย่าให้เกิน 3 นาที
ครับ
ถ้าเลยจากนั้นแล้วจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีออกมาหมดเลย <laughs> เกี่ยวของสารกาแฟ
อืม
ครับไม่ว่าน้ำจะเหลือแค่ไหนแล้วก็ 3 นาทีแล้วพอแค่นั้น อีก 10 วินาทีก็จะ 3 นาทีแล้ว โอเคหมดก็แค่ไหนแค่นั้นปึ๊บ ทีนี้ก็จะเป็นของเราแล้วนี่ อันนี้เขาเรียกว่า drip เย็นนะครับ ใส่ไอซ์บอลให้
อืม อ๋อมีไอซ์บอลนะฮะ
ไอซ์บอลน้ำแข็งที่เป็นก้อนกลมๆ
อืม
ถ้าไม่เย็นพอเดี๋ยวเตรียมน้ำแข็งเพิ่มให้ก็ได้
ครับ โอ้โฮ
อากาศค่อนข้างร้อนผมเลยเลือกเป็นโรบัสต้าดริปเย็นนะครับ รสชาติก็ มี acidity นะครับ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็ มันจะ deep intense เข้มๆหน่อยนะครับ ขออภัยจำไม่ได้ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยจากที่ไหนนะครับ กลัวบอกไปแล้วบอกผิด อันนี้ผมก็ยังสั่ง มัทฉะมาอีกนะฮะ แล้วก็ กินข้าวกะเพราเนื้อด้วยทั้งหมดเนี่ย160 บาทเอง เช็คบิลแล้วจะกลับบ้านพี่พียังไปตัดลูกมะนาวยักษ์ เลมอนใช่ไหมฮะ ให้ลูกค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปนะครับ KP Slow Bar KP นี่ก็หมายถึงเจ้าของร้านนะครับ คุณพี ที่หน้าร้านเนี่ยมีต้นลิ้นจี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ แถมให้ในฐานะที่ช่องเราเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับการเดินท่องเที่ยวนะครับ ก็พื้นที่ฝั่งธนตรงบางขุนเทียนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็น พื้นที่ที่ปลูกลิ้นจี่อร่อยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันไปหมดแล้วนะครับ ระบบ Ecosystem ระบบน้ำระบบดินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสวนแบบสมัยก่อน อากาศก็ต้องเย็นติดต่อกันนะครับ 2 อาทิตย์นะฮะมันถึงจะออกดอกออกผล ก็บอกว่าไม่ออกมา 4 ปีแล้ว ส่วนลิ้นจี่ที่ยังเหลืออยู่เมื่อกี้นี้ตรงคลองบางขุนเทียนฝั่งตรงข้ามเยื้องๆไปหน่อย ตรงนั้นจะมีภูมิใจการ์เด้นนะก็ทำในรูปแบบสวนอนุรักษ์แล้วก็เชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ หลายคนอาจจะเคยไป ทีนี้ออกจากร้าน KP Slow Bar แล้วพี่ๆบอกให้ผม เดินไปทางด้านข้างของบ้านเนี่ยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆสัก1 กิโลเมตรก็จะไปออกถนนจอมทองได้ ก็เป็นทางที่ผม ชอบมากกว่านะครับ คุ้นเคย แล้วรู้สึกว่าไม่ไกล เป็นทางเล็กๆนะครับ ข้ามคลองดาวคะนองนะครับ นี้มองไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยคลองจะเป็นสามแยกนะครับ คลองดาวคะนองตัดกับคลองบางขุนเทียน ร้าน KP Slow Bar จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ คลองบางขุนเทียนข้างหน้าก็ ซ้ายมือก็จะไปบางมด ขวามือก็จะไปออกทางคลองด่าน พอลงสะพานไปก็จะเป็นทางเล็กๆนะครับ ก็จะเห็นความ Amazing Unseen ของฝั่งธนบุรีจริงๆนะครับ ก็มีรั้วสองด้านเลยนะครับ เจ้าของพื้นที่ก็คงยังไม่ได้ขาย เพื่อให้สร้างตึกสร้าง ที่อยู่นะครับ ก็ยังจะเห็นเป็นสวนบ้างนะครับ บางทีเราก็อาจจะเห็นอะไรคลาสสิกหรือว่าวินเทจนะครับ อย่าง รั้วประตูเนี่ยนะครับ อาจจะอาร์ตนูโวเล็กๆนะครับ นึกถึงหนัง Great Expectation อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ แล้วก็ไม่มีคนเดินสวนไปสวนมาเลยนะครับ ก็แปลกดีนะครับ มีบ้านหลังเก่าๆด้วย เราเห็นแล้วต้องว้าวเลยนะครับ ก็เป็นเรือนไทยโบราณนะครับ ก็ไม่ทราบ ข้อมูลเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นบ้านใคร เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปออกข้างๆวัดบางขุนเทียนใน ช่องเราก็เคยทำคลิปเดินเที่ยว 3 วัดบางขุนเทียนมาแล้วนะครับ บางขุนเทียนใน บางขุนเทียนกลาง บางขุนเทียนนอก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ส่วนทางที่เราเดินออกมาก็จะอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ วัดบางขุนเทียนในก็จะเป็นวัดที่มีแมวเยอะ แล้วก็แมวตัวอ้วนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมBOO planet นะครับ สำหรับ KP Slow Bar ถ้าใครสนใจจะไปนั่งชิลๆนะครับ ก็โทรไปสอบถามเส้นทาง หรือว่าจะไปจองที่จอดรถกันก็ได้นะครับ แล้วก็ไปตามเพจเอาไว้นะครับ บางทีก็ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับ มีเมนูใหม่ๆ หรือว่า ทางร้านจะจัดทริปเรืออะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ